ต้นฉบับคลิปจากไมค์บัตเทิลคอร์ดให้เสียงพากย์ไทยโดยกัวโด เอ้ยผมกายร่างแล้วยังไงยังไงนายก็ตามฉันไม่ทันหรอกอย่า
เดี๋ยวนายจะได้พบกับ
เฮ้ยนั่นอะไรกัน
มาริโอมาดากิ
นั่นมันลูกไฟงั้นเหรอแต่ว่าช้าไปนะ
บ้าหน้าไปไม่ได้จังไหน
เป็นไงล่ะมองตามไม่ทันละสิ
แม่งเร็วชิบหายเลย
ไฟของนายนะถ้าไม่โดนมันก็ไม่มีความหมายหรอก
หน่อยไอหมอนี่มันเร็วเป็นบ้าแต่ว่ามันไม่มีความหมายหรอกเพราะฉันจับทางนายได้แล้วเท่าเกตร็อกออนฉันจับนายได้แล้วตายซะโซนิกย่า
เฮ้ยนั่นเมื่อไหร่เรา
ไม่จริงหรือว่า
ใช่แล้วมาริโอนายเสร็จฉัน
แกจงใจลดความเร็วลงงั้นเหรอ
ถูกต้องโซนิคคิก
โอ้โห เตะตั้งมันหลุดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยหมวกเบี้ยวเลยนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนายจงใจลดความเร็วลงเพื่อหลอกฉันงั้นเหรอสงสัยฉันจะดูถูกนายเกินไปหน่อย
อ่าฮะถูกต้องและตอนนี้ฉันจะเป็นฉากนายแล้วถ้าหมายตายกิ้งลุนหลุนตะลุนสวนกล้วย
วิชาคาราเต้ช่างปาปา
ไม่ว่าจะทำอะไรนายก็ไม่ทันแล้วมาริโอ
โอ้ย กระบวนท่าที่หนึ่งช่างปาปาเตะเหินฟ้า
โอ้
ยังไม่จบแค่นั้นหรอกโซนิกไอ้จ้า คาราเต้ปาปากระบวนท่าที่สองช่างปาปาอัปเปอร์คัต โอ้ยยังจะสูงอีกอะเนี่ยคาราเต้ช่างปาปากระบวนท่าที่สามมันเอาจริงจ้า ไม่เห็นมีชิลาเลย เออชื่อแหมยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยเออจริงๆเลยนะโซนิกช่วยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะชกให้นายดูสุดยอดคิดวิชาลับบัตรช่างปาปาเอามานี่ดินี่เห็ดอัดสเตรอยแงบ แบบแง่แซ่บ มาแล้ว
เอออะไรกันมันยังมีพังต่ออีกเหรอเออเออดันบาดมาไม่จริงนะ
ว้าว มา
จุดจบของโลกมาถึงแล้ว <laughs> แล้วด้วยพลังนี้จะไม่มีใครหยุดข้าได้อีกต่อไปเอาละไอ้แม่หน้าเฮียสีฟ้าโซนิก เรามาต่อยกสองกันเลยไหม <laughs> แกมันไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย